ทำอะไรได้บ้างนี้จริงๆอะมันมีหลายคนนะตรงเนี้ยแต่คือ acting อยู่ตอนนี้แล้วก็คือพังไปหมดแล้วตอนนี้
ช่วยก็ได้ช่วยก็ได้
อ่ะช่วยหน่อยช่วยหน่อย โอเคค่ะ PALOY CANDO ครั้งนี้นะคะก็คือเราจะได้ออกทริปเป็นครั้งแรกแล้วแบบไปต่างจังหวัด แต่ว่าการที่เราไปคนเดียวมันก็จะเหงาๆหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยชวนทีมงานซึ่งเป็นไฟบังคับมาแต่งตัวกันค่ะเป็นสไตล์แคมปิ้งแบบนี้ ฉันไม่เคยแต่งตัวแคมปิ้งมาก่อนเลยนี่ครั้งแรกครั้งนี้นะคะเราจะไปออกทริปกันที่ไหนนะขออีกทีดิ
ห้วยท่าเคย
ห้วยท่าเคย เขาบอกว่าห้วยท่าเคยนะมันจะเป็นแบบสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยก็คือจะมีความบรรยากาศคือได้มากๆเลยได้การถ่ายรูปแล้วก็ทำการแบบแคมปิ้งอะไรอย่างนี้ก็ถือโอกาสที่ว่าเราไปต่างจังหวัดเราก็เลยรู้สึกว่าของรีวิวเรามันมีเยอะไหนๆก็ทริปเดียววันเดียว one day trip เอาให้คุ้มเราก็เลยเอาของที่แบบว่ามีคนส่งของมาให้ไปถ่ายรูปที่นู่นก็จะมีหลายอย่างที่เราต้องแพ็คไปนะคะมันมีวันที่เราต้องลงด้วยเพราะฉะนั้นเราต้องรีบค่ะแล้วก็คือวันนี้เราต้องได้รูปกลุ่มนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนเห็นนะคะว่าชุดของพวกเราคือสีแบบดีมากๆเลยเป็นไอเดียได้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าอยากจะไปทริปแบบงานแบบแคมปิ้งดิฉันไม่เคยแต่งเลยแคมปิ้งงงไปหมดเลยเพราะเขาบอกแคมปิ้งอะไรวะใส่ไงวะ
ครั้งแรกที่พลอยหอว่าไม่มีชุดอะ
ฉันไม่มีชุดอะเป็นครั้งแรกอะที่แม่บอกเป็นไปได้ไงไม่มีชุด
งงมาก
งงอ่ะโอเคพร้อมป่ะเราไปกันเถอะค่ะอึ๊บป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 ึ๊บ วันนี้ลูกค้าเข้า อ่ะเอาเป็นว่านะคะไม่มีอะไรมากค่ะลูกค้านี่เลยค่ะ Mazda 3 ค่ะซึ่งเป็นยังไงคะเหนือระดับค่ะเหมือนดิฉันค่ะวันนี้ฉันได้ขับรถแบบ Mazda 3 ดีตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะคะคุณดูภายนอกซะก่อนเป็นยังไงคะดีไซน์มันโดดเด่นมากเลยค่ะคุณอย่าให้บอกนะข้างในอะ luxury และพรีเมียมมากยังไงอยากเห็นใช่ไหมพวกเร็วขึ้นรถไปยังไงคะข้างในทุกคน
สวยมากมีระดับ
อย่าปลอมอย่าปลอมเอาดีๆ
หรูหรามีระดับ
หรูหราหมาเห่าเว้ยโอเคไปเลยค่ะ เฮ้ยในส่วนของตรงนี้คือมันเจ๋งมากเพราะว่าอะไรมันแสดงข้อมูลกับการขับขี่ของเราว่าเราแบบวิ่งเท่าไหร่แล้วด้วยการที่เราไม่ต้องแบบเอาหน้ามาก้มมองว่าเราวิ่งเท่าไหร่อยู่ตรงกระจกไปเลยอะแต่ว่าไปหน้าจอใหญ่นะตรงเนี้ยเขาบอกว่า 8.8 นะคะ 8.8 นิ้วค่ะก็คือคนที่ใส่แว่นนะก็ถอดได้อะ เวอร์ป่ะ
เดี๋ยวเราไปไหนนะ
เราไปวิลล่า49 ว
อ๋อจะไปซื้อของก่อนใช่ปะ
ใช่แล้วเราไปซื้อของแบบเตียงพงเตียงพ็อปสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชิงเงียบนะคันเนี้ย มันแบบขับแล้วมันเงียบอะบางทีบางคันมันขับแล้วมันจะมีเสียงเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยใช้ได้เลยเงียบ มาแล้วมาแล้วตามมาตามมาอ่ะเราต้องซื้ออะไรบ้างนี้พริกหยวกพริกหยวกอยู่ตรงนี้ป่ะ พริกหยวกแถวแถวนี้หรือเปล่า
เทศใช่ไหม
มะเขือ
สี่ลูกเองเหรอพี่พลอย
อ๋อหลายคนหลายท่านหลายท่าน พอไหม
อันเดียวเอาหกอันอันเดียว
อ๋อโอเค
จะผิวดีกันมาก
อุ้ยพริกหยวกเราต้องซื้อเป็นอย่างนี้ก็คือเหมือนแบบบูดาเปสต์ อะไรดีอีกอ่ะ
เฮ้ยแครอทเล็กพี่พลอย baby แครอทเฮ้ย
อันนี้ได้ภาพเราอย่างเงี้ยเราไปเนื้อใช่ไหม
ใช่มีเนื้อ
ไปเนื้อไปเนื้อนี่ค่ะ ว้าวอันนี้หนึ่งค่ะเหมือนจะเอาหลายอันหนึ่ง ขอบคุณค่ะ
snack
snack อุ้ย snack มันน้ำมันไม่ต้องใช่ป่ะ อุ้ย อ๋อนี่ไงนางเขียนว่า campfire ไงถูกแล้วอันนี้คือเราไม่รู้เราก็เขาเขียน campfire แล้วก็แคม
เชื่อเขา
ป์เชื่อ เช็คบิล อ่ะเดี๋ยวเราจ่ายเงินกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ราชบุรี รู้สึกว่ามันเงียบไปไหมหรือไง
เนี่ยเปิดเพลงไหมแม่
อ่ะเปิดเลยค่ะคุณวิงปองคุณจัดค่ะชอบความหน้าจอที่เป็นแบบว่าตามโทรศัพท์ของเราชีมี Spotify ชีมีอะไรเนี่ย
YouTube
จริง
แอปพวกนี้อยู่ในโทรศัพท์หนูหมดเลย
เอ้ย มีไลน์ขึ้นด้วยเด้อมันดีกว่ารถฉันอีกนะอะว่าไปอ๋อถ้าเกิดฉันเปิด
จริง
Google Map ก็คือ Map มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยใช่ป่ะอุ้ย ดีว่ะ
อุ้ยแล้วจอกว้างมาก
แหมเราก็เปิดเพลงเอาใจเนาะ ไหนลองเปิดดังๆดิ นี่ไงลำโพงเป็นของ Bose ไงที่บ้านดิฉันก็ใช้ Bose หมดเลยนะหูฟังทุกอย่าง Bose หมด sound นี่คือแบบที่สุดแล้วรถคันนี้คือมันมี12ตำแหน่งด้วยนะ
หมายถึงลำโพงเหรอคะ
ลำโพงอะ sound อะมันมีตรงข้างหน้ามีตรงข้างหลังมีตรงด้านข้างหมดเลย
ลาวแหละ
ใช่มัน surround สุดๆเพราะฉะนั้น you จะเปิดเพลงดังแบบนี้มันก็ดี
เปิดอยู่แบบในคอนเสิร์ตฮอลล์
แล้วก็เวอร์ไปคอนเสิร์ตฮอลเลย
เฮ้ยมันกระหึ่มจริงแม่
เอาใจมาสด้า3หน่อยลูกค้าคนแรกเอาใจหน่อยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเมื่อยๆอย่างเงี้ยว่าฉันแบบขับอยู่อีพัดนั่งอยู่อีกคันหนึ่งเงี้ยให้พัดมาขับแทนเงี้ยก็ปรับเบาะได้นะสบายเพราะว่าเบาะมันเป็นเบาะไฟฟ้าไงเพราะฉะนั้นพอเราจะปรับให้มันเอนเอินอะไรแบบได้หมดเลยแล้วที่สำคัญคือสมมติว่าถ้าจะสลับกันเงี้ยก็คือมัน save memory ไว้ได้เลยว่าเก้าอี้อันเนี้ยฉันนั่งก็คือเป็นแบบ save ได้2คนอะไรอย่างเงี้ยว่าอันนี้นะเป็น position ที่ฉันแบบลงล็อกนะอันนี้ก็คือปรับได้10ทิศทางเลยก็คือแบบ คุณจะเอาที่สบายสุดอะแล้วก็เซตไว้เลยอะไรเงี้ยว่าอันเนี้ยของฉันนะอะไรเงี้ย
อันนี้เรากำลังจะไปไหนนะพี่พลอยตอนนี้
เรากำลังจะไปคาเฟ่ ที่เป็นแบบว่าสวีเดนเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> สวีเดน
อันนี้เป็นทุ่งนาหรือเปล่าที่เราจะไปใช่ใช่ทุ่งนาก่อน
อันนี้ทุ่งนาเหรอ อ่ะฉันอยากเห็นมากถ่ายรูปเก๋ๆตามคาเฟ่เนี่ยมันจะเป็นยังไงคาเฟ่แถวนี้ไหนดูซิมันขึ้นชื่อว่ายังไง อ่ะไปค่ะ โอเคค่ะก่อนที่เราจะไปถึงตรงนู้นเราก็คือแวะกินกาแฟก่อนข้างทางเพราะเขาบอกว่ามีคาเฟ่อันหนึ่งที่แบบ สามารถถ่ายกับแบบทุ่งนาได้แล้ววันนี้ท้องฟ้าเปิดฟ้าสวยอ่ะไปถ่ายหน่อยไปค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปสักหน่อย
เอองานรีวิวซะหน่อย
ต้องได้รูปแล้วแหละ
เออต้องได้ซะหน่อย
คิดค่าโคนไหมยังพี่พลอย
มันต้องยังไงอะมันต้องสดใสหรือเปล่าวะยังไงวะ
กลางทุ่งนา
แต่ร้อนนะหรือไง
inner เราได้
อ๋อโอเคหรือว่าเราก็คือตรงนี้สักหนึ่งช็อตไหม
ต้องมีสักหน่อย
เออแกงสักหนึ่งช็อตอ่ะแต่ก่อนจะแกงอะคือต้องสั่งเขาก่อนเอาอเมริกาโน่เย็นค่ะอ่ะไปถ่ายรูปค่ะ เอามุมไหนดีอะ
ชิงช้า
เราจะตกไหมวะเฮ้ยนกจริง
เออ
เอ้ย
นกหรือแมว
ใช่แมวที่ไหนแล้วหน้ายาวขนาดนั้นนะ หนู นี
บิ่นโชว์เลย
ไม่ใช่คุณพี่เขาบังคับอยู่ข้างใน
<laughs>
เออเป็นโดรนไหนมาสักหนึ่งหน่อย
อ่ะสักหนึ่ง กลัว อย่าสวิงเยอะเดี๋ยวไปนู่นค่ะ
แสงมันได้ว่ะที่เนี้ย
ได้ปะมันร้อนอ่ะ
อ่ะเข้าร่มเข้าร่ม
<laughs> ถ่ายเป็นทีมไหมใครอยากได้ตรงนี้ไหมถ่ายให้มาไหมล่ะเป็นทีมไหมล่ะ
มา
เหงาจังเลย
เงาไหมล่ะเงาเหมือนกันนะ ฉันไปข้างหลังให้สักพักถอยหลังปุ้ม
แล้วระหว่างพี่พลอยหงายลงไปนะ พี่ป๊อปเปิดหมวกหน่อยลูกนิดนึงโอเค1 2 3
โอเคค่ะอยากจะบอกว่านี่คือหลังจากคาเฟ่แล้วเรากำลังจะไปสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย <laughs> โอ๊ยฉันอยากเห็นมากเลยสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ชื่ออะไรนะแม่
<laughs> มันชื่อว่าอะไรนะ ห้วยอะไรนะเคยอะไรนะถ้าเคยอะไรเคยวะ
คุยท่าเคย
ห้วยท่าเคย เคยไหมไม่เคยไม่เคย <laughs> ครั้งแรกเหมือนกันเราเตรียมของทุกอย่างแล้วเราก็คือแค่นั้นเลย setting แค่นั้นเลยรออย่างเดียว เย้ สี่นักแสดงลงค่ะไปค่ะ
เฮ้ยพลอยเขามีเต็นท์ด้วยอ่ะ
เขาเตรียมไว้ให้เพราะพวกเราบอกเขาไง
เอาของก่อน
เอาของในระหว่างที่พวกคุณทำงานกันเดี๋ยวฉันถ่ายรูป สวยมากแม่ไม่ไหวแล้วตรงนี้คือ ที่เขาบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์ใช่ป่ะใช่ฉันเชื่อแล้ว กางเก้าอี้ไปเนาะแบบจัดหลายๆอย่างไปเนาะเดี๋ยวตามไปช่วยเนาะ <laughs> เดี๋ยว candid รูปให้เนาะ <laughs> ให้ทำงานไป <laughs> จัดไปเนาะเดี๋ยว candid รูปให้ ช่วยก็ได้ ทำอะไรได้บ้างนี้อ๋อโต๊ะแม่โต๊ะ
เราไปไว้ตรงกลางไหม
ได้ค่ะจริงๆอะมันมีหลายคนนะตรงเนี้ยแต่คือ acting อยู่ตอนนี้แล้วก็คือพังไปหมดแล้วตอนนี้
อ่ะช่วยก็ได้ช่วยก็ได้
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยมาทีมพ็อปช่วยหน่อยใครก็ได้มาเร็ว อยากจะเก๋ก็ต้องลำบากนิดนึงไงหรือไง สังเกตนะคะทีมผมทีมผมทีมผมทีมหน้าทีมผมทุกคนคือใส่สีโทนเดียวกันหมดอีเวนต์ตากล้อง เราผิดนะนิดนึงสีรองเท้าไม่ได้นะ แต่คนอื่นได้หมดเลยนะเนี่ยแล้วก็อันนี้ตรงนี้ต้องปิ้งใช่ป่ะ
นี่แบบแหล่ง cooking ไง
ในระหว่างที่ทุกคนจัด setting อยู่เราก็คืออย่าได้เสียเวลาเพราะเวลาตอนนี้ประมาณ5แล้วแหละใช่ไหม5หรือเปล่า
ห้าแล้ว
เราก็คือแสงมันกำลังสวยงามเราก็ควรจะถ่ายรูปชุดก็ยืมมาแล้วของพ็อปก็ยืมมาแล้วก็ซะหน่อย
เดินหน้าเดินหน้ามาเดินหน้ามา นี่ไม่ใช่เมืองไทยค่ะทุกคน
ไหนดูสิคะ ไปตาเธอตาเธอ สดใสมากสดใสมากว้าวเล่นกันเองสองคนเหรออ่ะไหนๆใครที่แบบว่าอยากจะมาแบบที่นี่นะคะจริงๆแล้วเราควรเตรียมแบบพวกเราค่ะคือเตรียมชุดมาก่อนเลยอย่างแรกเพราะว่าถ้าเกิดเราเตรียมชุดมาแล้วเนี่ยเราถ่ายตรงไหนของมุมที่นี่นะก็คือสวยหมดแล้วก็อาหารนะเหอะนะก็คือ prop <laughs> คือเราจะอะไรมากกว่านี้ก็ไม่รู้เพราะเราก็ไม่เคยไงแต่ว่าที่เราเห็นแบบได้นงได้นางหรืออะไรก็ตามอ่ะหรือได้ภาพต่างๆที่เราเห็นใน reference น่ะก็จะมีเป็นแบบพวกผักที่เป็นสีๆอย่างเช่นเขาเรียกว่าอะไร pepper พริกยูอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็จะมีแครอทมี
ข้าวโพด
ข้าวโพดหรือว่าถ้าเป็นแบบฟอๆหน่อยมัชเมลโล่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเลิศไงฉันว่าต้อง candid ใหม่เพราะว่าแสงมาแล้วว่ะเมื่อกี้นี้
Inner ต้องไม่ร้อนนะคะ
แต่ว่านางไม่ได้ร้อนนะที่เนี่ยมีลมนะแต่แค่แดดอะร้อนอ่ะต่อ ถ่ายให้มันมีแบบอย่างอื่นด้วยนอกจากอย่างเงี้ยเนาะ
เอาเราลองเอาไส้กรอกวางไหม
เราลองไหมเราลองไหม
ต้องลองเปิดแก๊สก่อนอันดับ
เราลองเปิดให้ได้ก่อนอุ้ยเปิดได้ ในระหว่างที่เพื่อนๆทำอยู่บางทีเราก็ candid ในการถ่ายรูปแบบสลับปรับเปลี่ยนกันได้แบบเพื่อนทำอุ้ยไปถ่ายรูปดีกว่าใช้มือถือก็ได้เพราะว่าเรามีตากล้องอีกหนึ่งท่านเราก็มือถือทุกคนทำหน้าที่กันไปนะคะเดี๋ยวเราไปเก็บรูปก่อนไปค่ะคุณพัดก็คือระหว่างที่ออกจากตรงแคมป์มาใช่ไหมคะมันก็จะมี area ให้แบบว่าถ่ายรูปเล่นกันนี่เหมือนเป็นแบบ lake ก็เนี่ยตรงนี้แอ่งน้ำนี่สวยงามอยู่นะมีคนตกปลาด้วยว่ะหรือเราจะเป็นงานพายเรือไม่เอากลัวตกแม่แต่มีเรือให้เราพายนี่เรือของเขาหรือเรือของใครอะ
เรือของทางที่พัก
เรือของที่นี่อะ
อะไร กลัวพายออกไปอะได้แต่พายกลับอะ
ว่าย
ไม่ว่าไง
ฟ้าวันนี้แบบเป็นใจมาก อุ้ยหนึ่งสองสาม
เรื่องจริงคือที่หลับตาร้อน
เป็นเทคนิคนะ
เทคนิคหลับตาก็
ถ้าไม่อยากตาหยี
ให้แบบ รับลมไปเลยค่ะแม่
เอามาตรงนี้ริม lake หน่อยริม lake
ริม lake หน่อยริม lake หน่อยบางทีตอนเราถ่ายรูปอะเราไม่จำเป็นจะต้องแบบว่ายิ้มตลอดโพสตลอดเราอาจจะหันหลังอะไรอย่างงี้ก็ได้ไม่ต้องหันหน้ามาก็ได้หันหลังให้แบบเห็นเป็นวิวแล้วก็ยืนอย่างงี้ก็ได้คุณพัดเขาทำบ่อยเราได้เทคนิคนี้จากคุณพัดแบบหันหลังไปเลย
หันหลังไปเลยหันหลังก่อน
อ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยมาดูน้องๆหน่อยสิมันยังไงถึงไหนแล้วโอ้ my god อุ้ยดูดีอะ
ถ่ายรูปได้ไหมถ่ายรูปได้ไหม
ได้อะไรถ่ายให้ถ่ายให้ฉันว่า4คนมันไม่พอแล้วต้องถ่ายรูปกลุ่มค่ะทุกคนค่ะคามอินค่ะแต่กล้องก็คือเข้ามาเลยเข้ามาเลยเราอะเข้ามาเลย มาเร็วคุณพัด
มาค่ะทีมงานทุกคน
มาค่ะกดไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราต้องกลับแล้วเพราะยุงเริ่มมาแล้วค่ะซิส
ขับไหวไหมแม่เดี๋ยวหนูช่วยปะ
ไม่ต้องจ้าฉันช่วยตัวเองได้ค่ะฉันเก่งมากเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่า Mazda 3 เนี่ยเขาจะมี iActive Sense ซึ่งไออันเนี้ยคือมันจะเป็นแบบความอัจฉริยะที่แบบอย่างเช่น LED ที่อยู่ข้างหน้ารถใช่ไหมมันเป็น LED อัจฉริยะเราขับไปที่ไหนเงี้ยมันก็จะ auto ให้เลยว่าเป็น feel นั้นเป็น feel นั้นแล้วก็มีอีกอันนึงนะที่แบบว่าเมื่อกี้เนี้ยตอนขับมามันรู้สึกเลยก็คือไอ้เจ้า ABSM เนี่ยมันคือเลิศมากเพราะว่าอะไรเรามองไม่เห็นรถอีกคันหนึ่งอะคือมันจะ warning ไง warning บอกคุณอย่าพึ่งอย่าพึ่งแล้วชีก็จะ
อ๋อนางเตือน
ใช่แล้วชีก็จะบึ๊ดขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วเมื่อกี้เนี้ยตอนที่เราถ่ายกันอะเรามีการถอยหลัง ถอยไปถอยมาคุณบางทีเราก็มองไม่เห็นหินเหินใช่ไหมอันเนี้ยกล้องตัวนี้มี360เราเห็นรอบคันค่ะเราขับรถยังไงก็ปลอดภัยแม่
ใช่
ก็หายห่วงแล้ว
อ่ะเก็บของค่ะ ต้องไปแล้วค่ะ ยุงแบบไม่ไหวแล้วค่ะ เอาเป็นว่าสาวๆ คนไหนที่อยากจะออกทริปแบบนี้นะคะ ก็สามารถมาได้ที่นี่นะ เพราะว่าที่นี่ก็ดูเป็นแบบสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยจริงๆ ถ่ายรูปออกมาก็คือแบบไม่ได้อยู่เมืองไทยอ่ะ
สวยมาก
เดี๋ยวดูรูป
มูด อ่ะเดี๋ยวดูรูปเดี๋ยวส่งให้ดูเลยฮะ
ชื่ออะไรนะคะ อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำ
เคยอะไรสักอย่าง
สรุปเคยหรือยังไม่เคย
ไม่เคย
แต่ตอนนี้เคยแล้วนะ
เคยแล้วแต่จำชื่อไม่เคยจำได้
ห้วยท่าเคยห้วยเคยราชบุรี
ห้วยท่าเคย ถ้าเกิดใครอยากจะให้พวกเราออกมาแบบนี้นะคะ ก็ <laughs> นานๆทีแล้วกันเพราะออกทีก็เหนื่อย แต่ว่าสนุกดีค่ะ แล้วก็โฆษณาค่ะ เข้ามาเยอะๆค่ะ เราจะได้มีทริปออกไปแบบสวยๆแบบนี้บ้าง ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะตบมือค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์PALOY CANDO ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
เป็น prop บอกแล้วเอามาเป็น
มัวแต่ถ่ายรูปไง
ลองกินไหมล่ะ
prop
ให้พี่พลอยฝากหน่อยสุดท้ายสาวๆหรือว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวนะถือว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากนู่นนี่
สักหนึ่ง นั่งก่อน
3 2มา
สำหรับสาวๆคนไหนนะคะนักเรียนนะ